มัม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 หืมอย่าแกล้งมันลูก
แกมังกรนะครับท่านผู้ชมอันนี้เรียกว่าแกมังกรส่วนอันนี้เรียกว่ากระรอกนะครับ
กระรอกชื่ออะไรครับ
แสนดีแสนดี
เอ้าอย่าแกล้งมันบอกแล้วว่าตอนมันกินอย่าแกล้งมัน
ส่วนอันนี้เรียกว่าโทรศัพท์นะครับ ส่วนอันนี้เรียกว่าน้ำนะครับ
อย่ากวนมัน
ส่วนอันนี้เรียกว่าขนนะครับ
อิ่มแล้วเหรอลูก
ส่วนอันนี้เรียกว่าหนังสือนะครับ
อิ่มแล้วเหรอ
ใช่แค่นี้เอวยาวเฮ้ยไม่เต็มเลย
หนูแกล้งมันทำไมล่ะให้มันกิน